สวัสดีครับ ปี้น้องอาวอาทุกท่าน มาแล้วครับ กับช่องสุพจน์ 3P Channel กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วนครับ วันนี้ แต่วันนี้นำเสนอเมนูกบ กบ กบบ้านๆ เลย วันนี้ผมมือพอ กบบ้านๆ เป๋นตั๋ว เป๋นตั๋วไปเลย ยำกบครับเด้อ ยำกบ ยำกบ ได้ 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 นี่ ไป ไป ย่อง มีผักต่อไปครับ ผักหลายอย่าง ไป จ๋ำเลย จ๋ำเน้นๆ น้องก็ตัวห้อง ขาอุ้ย ตั๋วใหญ่ครับ กระดูกนักหน่อย ยำกบแบบบ้านผมนะ ภาคเหนือ ภาคเหนือ มา นี่เป๋นแข้งนะครับ เนาะ กิ๋นได้ทุกส่วน กิ๋นได้ทุกส่วน เหมาะๆ ครับ ไป มากิ๋นด้วยกั๋น ยำกบ ยำกบ ตั๋วใหญ่ ก็จะ นี่ เนาะ กิ๋นขาอุ้ยมันนะ นี่เครื่องในกบเนาะ เหมาะครับ เหมาะ หนึ่งตัวไปแล้ว น้ำเหมาะ น้ำเหมาะ สามตั๋วครับ วันนี้สามตั๋วนะ นี่ตั๋วนี่ ตับกบ หัวครับ กิ๋นหมดเลย อื้อหือ กิ๋นได้ทุกส่วน เหมาะแต่โลนี่ เหมาะครับ ไป ซอ ซอ เหมาะ เหมาะ ใครใส่วุ้นเส้นเนี่ยมันจะให้เหมาะนะ มาหมดครับ ไป เต้าอี้ก่อนละ ฟังบรรยากาศเนาะ นี่ ที่เหลือนี่เดี๋ยวห่อไปทำงานครับ ไป มีหยังแล้วครับ นั่นเต้าอี้ก่อนเด้อ ฝากเนื้อฝากตั๋วตวยกับช่องสุพจน์ 3p Channel กิ๋นจะใดหื้อลำ กิ๋นจะใดหื้อม่วนครับ มาเจอกั๋นได้ทุกวันเลย เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกำ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกำครับ กับช่องสุพจน์ 3p คำคลิปต่อไปเนาะ ในโอกาสนี้ก็ขอตั๋วก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเด้อ มีหยังกะติกะเตือนกั๋นได้ครับ เต้าอี้ก่อนละ ขอตั๋วก่อน เจอกั๋นใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ